ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับวันนี้ตอนสายประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับวันนี้วันที่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ เลือกพรรคที่จะทำให้ประเทศเจริญ ก้าวหน้านะครับจะไปเลือกไอ้พวกโกงบ้านโกงเมือง อ่ะครับวันนี้เข้าเรื่องนะครับ ก็ซึ่งเป็นข่าวที่ผมเคยได้ทำคลิปนะครับในเรื่องของการรับซื้อข้าว เมื่อคลิปที่แล้วก็เป็นเรื่องของการรับที่ไม่รับซื้อข้าว ก็มีทั้งหมดมีกขเก้าห้าแล้วก็แปดห้ากขแปดห้า เมล็ดสั้นนะครับแล้วก็ เอ็ม จี แล้วก็ เบอร์ยี่สิบ ทีนี้แล้วก็มีคลิปกันก่อนหน้านี้ที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับการ ไม่รับซื้อข้าวจัสมินนะครับวันนี้ก็กระจ่างแจ้งนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นแล้วก็พูดในคลิปในในคลิปนะครับว่าจัสมินเนี่ยเป็นบางพื้นที่นะครับที่ไม่รับซื้อ เหตุผลอะไรเราเราจะมาฟังกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ของโรงสี เอ่อ โรงสี สินอุดมมงคลนะครับ อยู่ที่สุพรรณนะครับ อยู่อำเภอบางปะมานะครับ ก็เหตุผลที่เคยมารับซื้อนะครับโรงสีนี้ ก็เจ้าของโรงสีก็ไม่ได้ขอเอ่ยชื่อนะครับ ก็จะบอกว่าหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับโรงสีเราทำข้าวนึ่งนะครับ ทำข้าวนึ่งส่งออก จำเป็นต้องใช้ข้าวเนื้อแข็งนะครับ สองข้าวตะข้าวตระกูลจัสมินเป็นข้าวเนื้ออ่อนและก็เป็นข้าวท้องไข่ นะครับ ข้าวท้องไข่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับก็คือมันจะเป็นเมล็ดทึบๆเอ้ยไม่ใช่เป็นเอ้ยเมล็ดมันจะเป็นสีขาวทึบๆข้างในนะครับ เรียกว่าข้าวท้องไข่ แล้วก็สามข้าวจัสมินส่วนใหญ่ มีขนาดเอ่อเมล็ดสั้นนะครับ ซึ่งไม่ผ่านมาตรฐานส่งออกของเรา เอ่อในคลิปไอ้ข้อความนี้ก็บอกว่าปลไม่ใช่ที่เราไม่ซื้อ และที่อื่นจะไม่รับซื้อนะคะ บางพื้นที่ก็ซื้อนะครับเจ้าของเขาได้เจ้าของโรงสีเขาได้เอ่อ เอ่อเขียนไว้โพสต์ไว้นะครับ แต่ละโรงสีมาตรฐานไม่เหมือนกันค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ก็กระจ่างแจ้งนะครับ กระจ่างแจ้งนะครับในเรื่องของการรับซื้อจัสมิน ท่านใดที่อยู่ เอ่ออำเภอบางปะมา เขตสุพรรณนะครับ อาจจะมีเอ่อ ผู้ติดตามผมน่าจะอยู่ในเขตนี้ ก็มี เอฟ ซี เอมีเพื่อนๆบางคนนะครับ เคยคอมเมนต์มาว่าแถวสุพรรณไม่รับซื้อนะครับ น่าจะเป็นโรงสีนะครับโรงสีเอ่ออุดมมงคลนะครับ โรงสีสินอุดมมงคลนะครับขออภัย ส่วน คอมเมนต์นะครับ เขาถามว่าข้าว เก้าห้า รับไหมรับนะครับอันนี้เก้าห้ารับนะครับ เก้าห้ารับปกตินะครับในเรื่องของเก้าเก้า ขอเก้าห้าแปดห้าก็คือเป็นข้าวเมล็ดแข็งนะครับ เมล็ดแข็ง แล้วก็เมล็ดมาตรฐานนะครับไม่สั้นนะครับ ยังรับซื้อปกตินะครับ ก็จะได้ให้ความกระจ่างแจ้งนะครับ แต่ในเรื่องของกขเก้าห้าแปดห้านี่ที่ว่าไม่รับซื้อนี่ก็ยังไม่กระจ่างแจ้งครับในเรื่องของจัดมินนี่เป็น ก็มีข่าวมาผมก็บอกในคลิปว่าเป็นบางพื้นที่ก็จริงๆนะครับวันนี้ก็ได้รู้ กันสักทีนะครับ มี ก็มีทั้งหมดห้าเบอร์นะครับห้าสี่ห้าหนึ่งก็คือ แล้วก็เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์ยี่สิบเบอร์แปดสิบแล้วก็จัดมินทุกชนิดนะครับ เขตสุพรรณนะครับท่านใดจะไปแต่ว่าถ้า ถ้าท่านต้องไปถ้าท่านจะปลูกก็ต้องไป ไปถามโรงสีนะครับสอบถามโรงสีว่าเขารับซื้อไหมแล้วก็จะได้ปลูกนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ